จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดจับภาพแมวปีนขึ้นไปบนหลังคารถสปอร์ตหรูสีเหลือง เดินไปเดินมาก่อนที่จะกระโดดขึ้นหลังคารถ BMW สีดำที่จอดอยู่ข้างกัน โดยผู้โพสต์ระบุว่า ลูกทำแมวหลุดออกจากบ้านขณะเปิดประตู เขาไปแจ้งความ ตำรวจแจ้งข้อหาปล่อยสัตว์ดุร้ายเที่ยวตามลำพังทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย คดีขึ้นชั้นศาล คันสีเหลืองเรียกค่าเสียหาย 108,000 บาท ส่วนคันสีดำประกันเขาเรียกค่าเสียหาย 55,400 บาท อย่างนี้ก็ได้หรอ ในคลิปวิดีโอน้องไม่ได้ข่วนอะไรเลย แต่แค่ขึ้นไปนั่งและลงมา เราเจ้าของแมวไปดูในวันเกิดเหตุไม่มีร่องรอยอะไรเลย มีแค่รอยเท้าฝุ่น วอนสังคมช่วยเราด้วยค่ะ เราโดนฟ้อง2คดีแมวขึ้นรถ2คัน ตอนนี้ศาลชั้นต้นตัดสินให้ตนจ่ายค่าเสียหายเป็นเงิน 57,000 บาท โดยตนกำลังยื่นอุทธรณ์อยู่ ซ้ำล่าสุดยังถูกบริษัทประกันของรถ BM ฟ้องร้องค่าเสียหายเป็นเงินอีก 59,000 บาท ตนก็อยากได้รับความยุติธรรมเพราะมองว่าไม่ถูกต้อง